สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมเช้าวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 5 สิงหาคม 2564 ครับพาทุกคนเนี่ยมาดู บริเวณที่ผมได้เพาะนั่นเพาะนี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเผือกหอมไม่แน่ใจแฟนผมเอามาปลูกนะครับแล้วก็ถุงพลาสติกตรงนี้นะครับผมได้ทดลองนะครับทดลองในเรื่องของการเสียบกิ่งน้อยหน่าครับพันธุ์ปากช่อง ได้กิ่งพันธุ์มาจากพี่แอดนะครับวันนั้นก็ได้มา พอเสียบกิ่งเสร็จแล้วนะครับ รูปแบบคือจะต้องใช้เนี่ยครับต้องใช้ถุงพลาสติกคลุมไว้ เรามาดูกันหน่อยซิว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผ่านไปประมาณ2อาทิตย์ครับ เรามาดูกันว่าวิชาที่ผมได้ลองทำดูในวันนั้นถึงวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้นะครับตอนนี้เห็นไหมครับ มันเริ่มที่จะแบบ มียอดขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ เห็นนะครับนี่ขึ้นมาแล้ว นี่ ด้านข้างนี้ เสียบยอดน้อยหนาครับนี่ขึ้นมาแล้ว เอาน้อยหนาพันธุ์พื้นบ้านครับ แล้วก็เอาเพชรปากช่องครับได้มาลองลงดู โอเคนะครับนี่ติดแล้วครับ ใช้ได้ละใช้ได้ละ2 อาทิตย์ครับผ่านไปเห็นไหมครับ ยอดแทงขึ้นมาละ อันนี้คือขนาด เอา ไอยอดนะครับมาทิ้งไว้1 คืนนะครับนี่ ตามที่เห็นเลย เห็นไหมครับ ถุงพลาสติกนี้จะยังคงไม่เอาออกนะครับก็ให้มันผ่านไปประมาณสัก1 เดือนนะครับถึงจะเอาออกได้เพราะว่าถ้าเราออกช่วงนี้เนี่ยแล้วมันจะเหี่ยวเฉามันจะตายนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราจะต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ นี่ครับพาทุกคนได้มาดูกันครับ2 อาทิตย์ผ่านไปครับ ได้ผลนะครับได้ผล นี่ตามที่เห็นเลย กิ่งที่2ก็เริ่มที่จะมียอดขึ้นมานะครับนี่ตรงนี้ครับ มองเห็นอยู่นะครับ นี่ครับเขียวๆตรงนี้ครับนี่ ยอดมันขึ้นมา ก็ เพาะไว้ครับทดลองดู ถ้าเกิดว่ามัน work นะครับซึ่งมันก็ work จริงๆ <laughs> นี่ครับเขียวๆตรงนี้ออกมาละเดี๋ยว1 เดือนผ่านไปเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับตอนนี้คงจะ เก็บตรงนี้ไว้ในร่มก่อนนะครับ ประมาณนี้ ครับจริงๆก็จะต้องหาไม้แล้วก็หาเสามาผูกให้เชือก มันให้ถุงมันตึงนะครับมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนั้นก็ถือว่าโอเคนะฮะ การทดลองบทเรียนแรกถือว่าผ่านนะครับผมก็ได้นำ นี่ครับ เอาน้อยหน่านะครับได้มาปลูกไว้แบบนี้ ใส่ถุงไว้ก่อนครับถ้าต้นมันโตขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับผมก็จะไป ตัดแล้วก็เสียบกิ่งนะครับน้อยหน่าพันธุ์พื้นบ้านครับเป็นน้อยหน่าหนังที่ผมได้เก็บทุกเช้า เช้านี้ก็พาทุกคนมาติดตามกันครับ นี่ครับตามที่เห็นนี่แหละ แบบนี้เลยครับ2 อาทิตย์ผ่านไปครับ ออกยอดออกอะไรละตามที่เห็นนะครับ โอเคครับสวัสดี เช้านี้กันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ